สวัสดีค่ะ พบกับ สโนว์ไอซ์ Diary อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาตามหาทุเรียนกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะคะ น้องไอซ์กินทุเรียนเป็นเหรอคะ
กินทุเรียนเป็นอร่อยมาก
หนามมันแหลมไหมคะ แหลมมากนะ ระวังปักมือนะ ระวังมันทิ่มมือนะ
ไม่เป็นไรลูกนั้นก็ได้ อันนี้ก็เข้ากันแล้วค่ะ เราหา ไม่หาเรา
เดี๋ยวให้น้องนั่นปอกก็ได้
แม่มันปอกไปไหนไม่รู้ ไม่ได้ปอกในมือเรานะ พี่ก็รอไว้แล้วไปไหนแล้ว ไม่ได้ยกพี่ก็วางไว้ให้
ใช่ เธอเอาของเธอเธอจบของเธอกับพี่ดา
มันก็ลูกหนึ่งอ่ะมันจะมีแบบนิ่มมากนิ่มน้อยแล้วบางลูกก็คือแบบ ก็ มัน
จะสุกไม่เท่ากันนะเนาะ
มันจะสุกไม่เท่ากันนะคะ
ถ้าลูกนี้ ถ้าอยาก
อย่างนี้ค่ะมันแข็ง
อ๋อเนี่ยเห็นป่ะอันนี้ก็จะแข็งอยู่ในลูกเดียวกัน
นะคะ มันจะไม่เสมอกันนะคะ
อันนี้เราไม่ได้ป้ายยาเนาะ
ใช่ค่ะให้สุกธรรมชาติกินก็ยังไงก็ไม่ร้อนในค่ะ ของที่สวนลูก <laughs> ปูเนี้ยแข็ง
เออใช่ใช่ใช่ มันก็คล้ากันไปเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าลูกนึงมันจะสุกไม่เสมอกันนะคะ แล้วแต่ไม่เละ
3 โลขึ้นไป
กินเลย
กินเลยไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องใหญ่น้องเกรงใจ
นี่ค่ะทุกคนได้แล้วนะคะ ทุเรียนลูกนี้จะ2.7 กิโลใช่ไหมคะ 2.7 กิโลนะคะ กิโลละ260 บาทค่ะ